สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นเช้าวันหนึ่งที่สดใสครับ ไปเก็บลอบกันนะครับ วันนี้ก็ผมวางไว้ในป่าที่ไม่ได้ไปนานมากแล้วท่านผู้ชม มาเห็นปั๊บก็อยู่ในสภาพนี้เลยครับ ก็น่าจะลิงเลยเนาะ ลิงใช่ไหมครับ คิดว่าอาจจะเป็นลิงนะ รอบแรกลิงครับ แต่ว่ารอบต่อไปเลย มีไหมไม่รู้ น่าจะไม่มีนะครับ มาดู โอ้ย มี เอา นึกว่าไม่มี นี่ครับหนึ่งตัว มาแล้ว นับหนึ่งแล้วครับ อุ้ย มี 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 ถ้าลิงมาเล่นซะก่อนนะ มันมีแน่นอนท่านผู้ชม แต่นี่ลิงเล่นครับ แล้วก็ที่เหลือในป่าครับ ประมาณ 7-8 รอบ มีไหมครับ รอบนี้ก็ไม่มีครับ ที่ใหม่นะครับ ที่ใหม่ มาต่อครับ นู่นฮะ น้ำมันพารอบ ผมวางตรงนี้นะนี่ แต่พอมาดูอีกทีอยู่ตรงนู้นครับ น่าจะไม่ใช่ลิงเนาะ ลิงไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับ นี่ก็ ผมว่าลิงนะ อันนี้ไม่โดนลิงนะครับ แต่ไม่โดนปูด้วย หรือโดนลิง วางตรงนี้ แต่เคลื่อนไปตรงนู้น จะเป็นน้ำนะ น้ำพาไปไกลจัง น้ำมันแรงเลยไง ไม่มีครับ รอบต่อไป ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่อง ถ้าจำกันได้เคยมาวางตั้งไว้ตอนคลิปแรกๆที่เริ่มทำ YouTube นะท่านผู้ชม ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube แรกๆนะฮะ ลองย้อนไปดูนะครับ EP แรกๆเลย1 ถึง 20มันแหละ แล้วก็ไม่ได้วางมาเลยครับหลังจากนั้น เพราะว่าอะไรเหรอครับ เพราะว่าตรงนี้มันลิงมันเยอะด้วย แล้วก็มันเป็นหมายของคนที่เขาวางอยู่แล้วด้วย ตอนแรกๆเราวางอยู่ตลอดนะ แต่หยุดวางไป แล้วก็พอหยุดวางไปเนี่ย คนอื่นเขาได้มาวาง คนมาวางเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้ว ปูเพิ่งลอกคราบด้วย อ๋อท่านผู้ชม ขวิดตุงแล้วครับ ลิงครับลิงลิง เอ๊ ไม่ไหวแบบนี้ ลิงเล่นครับ ดูเลยนะครับว่าทำไมที่ผมไม่ค่อยชอบมาวาง นี่นะฮะ มันขวิดตุง ลิงครับท่านผู้ชม เนี่ย ใจหายเลยครับท่านผู้ชม แต่ถ้าแบบไม่มีปูเพราะเหยื่อหมดกับลิงเล่นเนี่ย ท่านผู้ชมจะเลือกอะไรครับ ผมว่าถ้าลิงเล่นเนี่ย เราแก้ตัวได้นะเพราะว่าลิงมัน ถ้าไม่มีปูเนี่ยถ้าไม่มีอะไรกินเนี่ย เราอายเนาะ เฮ้ยอันนี้ลิงไม่เล่นครับ ไปลุ้นกันมีปูมีตัวไหม ไม่มี อันนี้ไม่มีอะไรเล่น แล้วก็ไม่มีตัวด้วยครับ ไม่มีจ้ะ ไปกัน ใช้เป็นเหยื่อปลานะท่านผู้ชมนะ มี พวก ปลาเนี่ยมาตอดกินกัน ไปกันจ้ะ ไปดูรอบต่อไปกันครับ รอบหายครับ ชม อ๋อนู่น อยู่ตรงนี้เองครับ มานอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ ไม่เหลือแล้วครับ พี่มังขี้เรา รอยเท้าตรงนั้น อันนี้ก็ไม่เหลือท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่ทำรอบพังก็พอ อันนี้ไม่โดนลิงเก็บครับ มีตัวไหมอ่ะ มีตัวไหมเอ่ย แต่ไม่มีตัวครับ ไม่มีครับ รอบสุดท้ายครับ คลองหลังประตูน้ำบ่อกุ้ง ถ้าหากว่าคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชม ไม่มีปู ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออัพจากใจเลยนะ เพราะว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้นะ จริงๆผมมาตั้งใจว่าจะมาวางที่ที่ไปเมื่อตะกี้ที่ตรงเนี้ยที่ที่เราเก็บรอบผ่านมาเมื่อตะกี้นะตั้งใจจะมาวางนานนานมากนะครับ เพราะว่าเป็นที่เก่าๆที่เคยมีตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าๆกันได้นะครับ ว่ามันมีตัวใหญ่ตัวสวยยังไง แล้วก็ในความคาดหวังนะ ในความคิดนะ ในความฝันก็คือมีตัวแน่แหละ ตัวใหญ่ยังไง ถึงแม้จะมีลิงหรือมีรอยเท้าคนยังไง มันต้องมีตัวสักรอบนะ สุดท้ายท่านผู้ชมครับ คลิปที่ออกมาไม่สวย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่มีเลย เรามาดูคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ คนที่จะไปดูรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับข้างล่าง บิสมิลลาห์ ไม่มีครับ สรุปว่าภารกิจเราวันนี้เนี่ย 12 รอบ <coughs> ได้ปูไปแค่ตัวเดียวเองนะครับ ล้มเหลวครับ ก็ 6 ค่ำก็น่าจะพอไว้แค่นี้นะครับ มาเจอกันอีกที น้ำรอบใหม่ น้ำรอบใหม่นี่ก็จะเริ่มวางตั้งแต่ 15 14 ค่ำครับ ผมจะเริ่มวางตั้งแต่ 14 ค่ำ พอ 14 ค่ำเนี่ยน้ำเริ่มเยอะนะ บางคนก็วางตั้งแต่ 11 12 นะ ถ้าเสียงเหนื่อยเข้าไปในกล้องนี่ต้องขออภัย มันเป็นทั้งเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยความรู้สึก ว้าว ไม่มีจ้า ออกบ้างไหมไม่รู้ ไปครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ไม่มีตัวครับ มีตัวเดียว เดี๋ยวปล่อยตัวนู้น อินชาอัลลอฮ์นะครับ เจอกันคลิปต่อไป ไม่ท้อครับ สู้ต่อไป สวัสดีครับ